ครับสวัสดีเด็กๆครับทุกคนครับ วันนี้ครูปุ๊จะมาสอนเรื่องรูปเรขาคณิตนะครับ เอ่อมันไม่มีอะไรมากมายวันนี้รูปเรขาคณิตครูปุ๊ก็จะมาสอนให้นักเรียนได้รู้แล้วก็จะจบเรื่องรูปเรขาคณิตเลยนะครับ ก็คือจะมีสี่หัวข้อด้วยกันคือรูปที่มีแกนสมมาตร สี่จุดหนึ่ง นะครับ รูปที่มีแกนสมมาตร สี่จุดสอง คือ สี่จุดสองจุดหนึ่ง คือและ สี่จุดสองจุดสอง ครับ รูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกน และก็ สี่จุดสาม และ สี่จุดสี่ คือการประยุกต์ใช้รูปที่มีแกนสมมาตรนะครับ ครูปุ๊ก่อนที่ครูปุ๊จะสอนเรื่องรูปเรขาคณิต ครูปุ๊ก็มี คำถาม หนึ่งคำถาม ไม่รู้ว่าถามผู้ปกครอง แล้วผู้ปกครองจะตอบครูปุ๊ได้ไหม หรือครูปุ๊ฝากเด็กไปแล้วกันนะครับ ที่ในคลิป แล้วก็ไปถามผู้ปกครองให้ครูปุ๊ด้วย หน้าที่สำคัญกว่าครอบครัวหรือ ไปดูไปฟังคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ แล้วก็ฝากให้ฝากถามผู้ปกครองด้วยนะครับ
แกเห็นเจ้าพวกนั้นอยู่ต่ำตา แล้วทำไม ทำไมไม่ทำอะไรเลยฮะ ทำไมฮะ ทำไมไม่ช่วยเขา ทำไม หน้าที่มันสำคัญกว่าครอบครัวอย่างนั้นเหรอ
ครับฟังเมื่อที่ฟัง คลิปวิดีโอไปแล้วใช่ไหมครับ ก็เรื่องวันพีซ ส่วนใหญ่เด็กๆจะชอบดูการ์ตูนใช่ไหม ใช่ไหมครับ ครูผู้ก็ชอบดูวันพีซครับ แต่ครูผู้จะเอาข้อคิดจากวันพีซหรือข้อคิดจากการ์ตูนเนี่ย มาตั้งคำถามกับตัวเองเออการ์ตูนบางครั้งก็มีประโยชน์ ไม่ใช่แค่เป็นภาพที่แสดงให้ over effect ไปหรือให้เหนือความคาดจริงไปเท่านั้น แต่ว่ามันก็นำมาสอนเราได้ด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาเรียนต่อกันดีกว่าครับ แกนสมมาตรคืออะไรครับ คือเส้นที่แบ่งวัตถุหรือรูปนั้นๆรูปนั้นๆออกเป็นสองซีกเท่าๆกันนะครับ ออกเป็นสองซีกเท่าๆกันนะครับ และสามารถพับหรือนำรูปทั้งสองมาซ้อนทับกันได้พอดี โดยในรูปเรขาคณิตต่างๆ จะมีแกนสมมาตรซ่อนอยู่ ซึ่งรูปเรขาคณิตที่แตกต่างกัน จะมีจำนวนแกนสมมาตรที่แตกต่างกัน บางรูปอาจจะมีแกนสมมาตรหนึ่งแกน บางรูปอาจมีแกนสมมาตรสองแกน หรือ มากกว่าสองแกนก็มีครับ บางรูปเป็นนับไม่ถ้วนเลยก็มี หรือบางรูปอาจจะไม่มีแกนสมมาตรเลยก็ได้ นะครับ เอาต่อเลยนะครับ ต่อมาในพจนานุกรมในฉบับราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายของคำว่าสมมาตร แปลไว้ว่าลักษณะที่รูปที่สองรูปสองรูปหรือรูปเดียวกัน แตกแยกเป็นสองส่วน มีสมบัติว่าถ้านำรูปแรกไปทับรูปที่สองแล้วปั๊บส่วนแรกไปทับส่วนที่สอง ในกรณีที่รูปเดียวกันแล้ว ทั้งสองรูปหรือสองส่วนนั้นจะทับกันสนิท ถ้าเป็นรูปสามมิติ เมื่อแบ่งครึ่งออกเป็นสองซีกจะเหมือนกันทุกประการ อ่ามีคำถามครูปุ๊กมีคำถามครูปุ๊กก็มีเรื่องมาได้ฟังว่า เออ ครูเราเรียนเรื่องแกนสมมาตรนี้ไปทำอะไรกัน เออแกนสมมาตรคำว่าสมมาตรนี่นะมันจะขึ้น มันจะอยู่ในช่วงที่เกี่ยวกับว่า ในของประเทศอิตาลีช่วงยุคของฟื้นฟูศิลปะวิทยาช่วงนั้นนะครับจะมีการสมมา จะมีเกี่ยวกับการสถาสถาปัตยกรรมเยอะแยะซึ่งเกี่ยวกับรูปปั้นอะไรตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแกนเรื่องการแกนสมมาตรคือสองซีกต้องให้สมดุลกันอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีการอ่าส่วน มีมาเข้ามาพวกอิตาลีจะเป็นเกี่ยวกับ งานศิลปะสถาปัตยกรรมทุกวันนี้เราก็จะเห็นอยู่ครับเช่นบ้านเห็นไหมครับถ้านักเรียนมองบ้านบ้านดีๆนะครับ ถ้าบ้านสองซีกบางบางบ้านจะมีสองซีกคือผ่าตรงกลางแล้วสองซีกมันจะเท่ากัน หรืออาคารบางอาคารก็เหมือนกันจะใช้หลักการเกณฑ์เดียวกัน อะไรอีกครับทุกวันนี้ที่เราเห็นอยู่ร่างกายของเราถ้าเราผ่าตรงกลางซีกมาอีกซีกนึงก็จะ คือจะจะเหมือนกันหรือคล้ายกันใช่ไหมครับผ่าตรงกลางเลยนะครับมันมีสองซีกก็เหมือนกันเลยครับ รูปภาพหรือว่าอะไรต่างๆนานาครับ หรือว่าอะไรครับอืม เป็นอะไรก็ได้ครับมันจะผ่าสองซีกแล้วเหมือนเหมือนกันก็เรียกว่ามีแกนสมมาตรนะครับ ประโยชน์ของมันหลากหลายมาก ใช้ของมันหนึ่งงานพวกงานศิลปะ เช่นการวาดรูปสองเช่นมีการเขียนอะไรบ้างครับที่ใช้แกนสมมาตรในการใช้ประยุกต์ใช้มีอะไรบ้างครับ มีเกี่ยวกับงานศิลปะ งานสถาปัตยกรรมงานออกแบบอาคารบ้านเรือนใช่ไหมครับโอ้ยใช้มากมายเลยครับขนาด ทุกวิชาเกือบต้องใช้ เช่นอ่านอ่านอ่านออกอ่า อ่านประดิษฐ์นี่ครับยังใช้แกนสมมาตรในเข้ามาช่วยเลย หรือว่าทุกอย่างเลยครับไม่ว่าอ่านการอ่านบ้านอ่านเรือนอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้แกนสมมาตรในการเข้ามาช่วยหมดทุกงานเหมือนกันเช่นงานประดิษฐ์เห็นไหมครับเราจะประดิษฐ์กระทงยังไงถ้าไม่สมดุลมันก็จมใช่ไหมครับมันต้องให้สองซีกเท่าๆกันอะไรพวกนี้อ่าอ่านอะไรครับอ่านออกแบบแบบนี้ครับออกแบบรูปภาพสองซีกโปรต้าเรา เอาเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยภาพนี้มันหนักข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมทำนองนี้ครับทุกอย่างเลยใช้เกี่ยวกับ สมมาตรทุกอย่างเลยที่เราเรียนอยู่ในชีวิตประจำวันลูกเรียนลูกเรียนไปหรือทำไปโดยไม่ได้รู้เลยว่าเราเนี่ยเราใช้หลักการของเกณฑ์สมมาตรอยู่นะครับอันกูพูดไปต่อเลยนะครับ อ่า รูปที่มีแกนสมมาตรอ่าเช่น รูปนี้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะมีสองแกนคือวาดแกนแบบนี้นะครับนี่จุดๆนะครับจุดๆเราอย่าใช้เหมือนครูปุ๊ จุดๆนะครับจุดๆอ่าจุดๆแกนสมมาตรเอาไว้จุดๆแบบนี้ครับเดี๋ยวในหน้าหนูหน้าที่หน้าทุกหน้าเลยลูกหน้าที่วาดได้แกนสมมาตรครูปุ๊ก็จะให้วาดแกนสมมาตรดู ถ้ารูปผิดข้อไหนมาครูปุ๊จะให้วาดรูปแกนสมมาตรในข้อที่ผิดมาด้วยครูปุ๊ดูด้วย ดีไหมเอาข้อที่ลูกผิด ข้อไหนไม่ผิดก็ครูปุ๊กก็ไม่ให้วาดแกนสมมาตรแต่สมควรที่จะเขียนแกนสมมาตรให้ถูกนะครับ ใช้บรรทัดลากเข้าเส้นประแบบนี้ครับอ่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่าก็มีสี่แกนนะครับหนึ่งแกน หนึ่ง สอง สามสี่ก็มีสี่แกน ส่วนอ่าผืนผ้าก็มีสองแกนหนึ่งสองพวกนี้ครับ แล้วก็นี่คือสี่เหลี่ยมอะไรครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็นี่ครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมอะไรครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าครับสามเหลี่ยมด้านเท่าก็มีสามแกนหนึ่งสองสามครับ อ่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็มีหนึ่งแกน นี่สี่เหลี่ยมรูปว่าวก็มีหนึ่งแกนเห็นไหมครับ อันนี้สี่เหลี่ยมคางหมูคางหมูก็มีหนึ่งแกนแบบนี้ อันนี้คางหมูอีกแบบหนึ่งแต่ไม่มีแกนสมมาตร อันนี้สี่เหลี่ยมด้านขนานไม่มีแกนสมมาตร อันนี้พวกนี้ก็ลูกดูไปเองเห็นไหมพิจารณาแกนสมมาตรไปเรื่อยๆอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างว่ามีแกนสมมาตรไหม ต่อมารูปแกนสมมาตรหลายอย่างเห็นไหม วงกลมแกนสมมาตร infinity line of แปลว่ามีแกนสมมาตรนับไม่ถ้วน ลูกเขียนแกนสมมาตรสักสองสามแกนก็พอรูปของรูปวงกลมนะครับรูปของรูปวงกลม circle นะครับ รูปวงกลม แล้วก็เขียนข้างล่างว่า แกนสมมาตรนับไม่ถ้วน รูปวงกลมจะมีแกนสมมาตรนับไม่ถ้วนนะครับ ส่วนเส้นตรงจะมีหนึ่งแกนนะครับ เส้นตรงมีหนึ่งแกน รูปวงกลมนี้มีแกนสมมาตรนับไม่ถ้วนอ่าอันนี้เราลูกเราก็ครูปุ๊บบอกไปแล้วเมื่อกี้นะ เห็นไหมครับ อืม ต่อเลยครับ อ่า ส่วนในนี้เหมือนกันรูปที่มีแกนสมมาตรอ่าเหมือนกันในรูปอันนี้คือสี่เหลี่ยมด้านขนานไม่มีแกนสมมาตรนะครับ อันนี้คือ สี่เหลี่ยม คางหมูแบบอันนี้ก็สี่เหลี่ยมคางหมูเหมือนกัน แต่ว่านี้อีกแบบนึงมีอีกนี้ไม่แบบนี้ไม่มีแกนสมมาตรนี่รูปเบ้าก็มีแกนสมมาตรอ่า ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้าลูกขีดได้ประมาณสองซีกให้เท่ากันนะครับ มันก็เรื่องแกนสมมาตรไม่ยากอะไรครับ ต่อมาการประยุกต์ใช้รูปที่มีแกนสมมาตรอ่าครูปุ๊อ่าเดี๋ยวลูกนี้หนังสือมันจะมีแบบฝึกให้ลูกทำอยู่แล้วอ่าถ้าวาดหนึ่งซีกแบบนี้ลูกก็ต้องวาดอีกซีกให้เหมือนกัน รูปนี้รูปแรก รูปนี้รูปแรก ลูกต้องไปจบแบบรูปสุดท้ายรูปนี้ให้สวยงาม อ่าขั้นตอนวาดรูปกับแบบนี้ครับหนึ่งอันหนึ่งอันนี้ก่อนแล้วก็มาข้างข้างล่างแล้วก็จบด้วยอย่างนี้อ่านี่คือรูปสุดท้ายที่ลูกต้องส่งครูปุ๊บแบบนี้ เดี๋ยวในหนังสือลูกก็จะเห็นตัวอย่างมีตัวอย่างให้ดูด้วย อ่าถ้าเขาให้มาแบบนี้ ลูกก็ต้องวาดสี่ส่วนให้เท่ากันหมดเลยอ่าได้มีข้อหนึ่งส่วนมาก็วาดอีกกี่ส่วนครับ อีกสามส่วนครับหนึ่งสองสามอีกสามส่วนแบบนี้ครับ ให้สวยสดงดงาม เรื่องแกนสมมาตรก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ วันนี้ก็จบแค่นี้ ครูปุ๊ไม่สอนอะไรเยอะแยะมากมายเท่าไหร่เพราะว่าแกนสมมาตรเราต้องมาปฏิบัติจริงเราจะได้ตัดกระดาษอะไรกันแต่อยู่ในโรงเรียนครูปุ๊จะให้ตัดกระดาษกันอะไรพวกนี้ลูกจะได้นึกภาพออกก่อนแต่อันนี้แบบฝึกหัดครูปุ๊ก็จะข้ามไปด้วยให้ด้วยก็เอาเรียนรู้เท่าที่เราเรียนได้นะครับ เอาครับครูปุ๊คำถามชวนคิดของครูปุ๊คือประโยชน์แกนสมมาตรมีอะไรบ้างตอบอย่างน้อยสามข้อตอบให้ครูปุ๊สามข้อนะครับ นี่คือคำถามชวนคิดนะครับ อ่าภาระงานที่ต้องทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งมีหน้าเก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยหน้าหนึ่งร้อยสามหน้าหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยหนึ่งเห็นไหมครูปุ๊บางข้ามบางหน้าให้ นะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม